ต้องเล่าใหม่เหมือนว่าเมื่อกี้เล่าแล้วมันตัดไป เหมือนว่าอ่านใจใช่ไหมล่ะก็ระยะเวลาปีหนึ่งอะไอตอนที่ด่าคือตอนที่เหมือนว่าจะตายคือจะตายเนื่องด้วยว่าเหมือนว่า1 ปีที่ผ่านมาเหมือนว่าจะโดนทุบข้างในทุบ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 จนกว่าจะอ่านใจได้ก็เหมือนว่าทุบให้ตายอะ เหมือนทุบให้อ่านใจได้เหมือนทุบให้รู้ด้วยอะเขาจะทุบข้างในเราให้ตายเราก็เลยเหมือนกับว่ากินข้าวไม่ได้ กินข้าวไม่ได้น้ำหนักก็เลยลงเห็นปะเห็นตอนที่ผอมปะน้ำหนักก็เลยลงมาเหมือนกับว่าโดนทุบตอนแรกแบบ แคบข้างเหมือน มันเหมือนจะดีใจก็ดีใจที่รู้ว่าเหมือนกับว่าดีใจที่เหมือนเขาบอกว่าเรามีอย่างเงี้ยเหมือนดีใจก็ดีใจในจุดหนึ่งเหมือนดีใจแต่อีกจุดหนึ่งก็เหมือนว่าหมายถึงนะหมายถึงว่า มันจะดีใจดีไหมเนี่ยเมื่อมันทรมานเนี่ยมันไม่เชิงว่าดีใจหรอกมันทรมานแต่ก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าทรมานมากเขาจะทุบข้างในทุบตึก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 จนกว่าจะตาย ทุบเป็นปีๆอ่ะทุบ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 ให้สมองหยุดคิดแล้วก็มาอ่านใจแทน ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเป็นมนุษย์ที่เหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้อะต้องนอนแล้วก็พูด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 ทั้งที่เหมือนกับว่าไม่ชอบพูดเข้าใจปะเหมือนว่าไม่ชอบพูดให้ใครฟังอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เกิดจากร่างทรงใช่ไหมล่ะพวกร่างทรงเนี่ยคือเราพยายามจะบอกว่าอย่าไปว่าเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เราเคยโดนคนเนี่ยแบบเนี้ยเขาเหมือนมีไม่จริงไม่ก็พูดไม่ได้เหมือนกับว่า เราไม่ค่อยเราก็เลยเหมือนกับว่าตรงข้ามกับ พระศิวะอะไรแบบนี้มาโดยตลอดนะแต่จริงๆแล้วท่านแต่ดูจากรูปหน้าคือเขาเหมือนกษัตริย์มากไงก็เหมือนกับว่าเป็นชนชั้นของกษัตริย์ใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้ใช่ไหมเฮ้ยฉันไม่คิดว่ามีอยู่จริงนะเว้ยจนฉันมานั่งดูอะไรแบบเนี้ยจริงมีอยู่จริงว่ะ ไม่คือแบบว่านั่งดูคือแบบว่าดูหมายถึงดูในที่นี้หมายถึงว่าดูรัชกาลใช่ไหมถ้าดูรัชกาลดูไม่ออกก็คือร9ก็ดูยากนะแต่ถ้าร1ก็คือตั้งแต่ประดิษฐ์อักษรไทยอ่ะคือฉันว่าไม่มีใครทำได้มันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะคิดได้อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้จริงๆก็คือว่าก็ขอให้ว่าถ้าอยู่ก็ขอให้มีกินมีใช้ถ้าหมายถึงว่าถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ฉันจะขอแค่นั้นแล้วก็ อยากมีที่พักดีๆมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ ฉันจะเอาเหมือนในหลวงทุกอย่างเลยอะ <laughs> เข้าใจตรงจุดนี้ปะ <laughs> ก็อาจจะเหมือนกับว่า ต้องรู้ไงว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างรู้ก็คือครุฑเหมือนว่าเรียกว่าปางหนึ่งอะไม่รู้เหมือนกันไหมนะเหมือนกับว่าปางหนึ่งของในหลวงเนี่ยจะต้องเป็นครุฑ เป็นครุฑ ก็เหมือนกับว่าแล้วก็จะมีตำนานของรักครุฑคล้ายๆว่า เป็นครุฑเนี่ยแหละ แล้วถูกรักกับนาคประมาณนี้นะรักกับนาคอะไรประมาณเนี้ยนะคือเป็นเรื่องเล่าก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอะนะแล้วก็เหมือนกับว่าหลอกให้เข้าไปในถ้ำประมาณตำนานใช่ปะไม่แน่ใจแต่เหมือนเขาจะเล่าให้ฟังทางอย่างรู้หรือว่าความรู้สึกอะ ความรู้สึกที่สัมผัสก็คือว่ากดลูกกระเดือกได้นะคือสัมผัสก็คือว่าอีกคนนึงจะมีกายทิพย์ไง ประมาณเนี้ยนะเขาก็จะบอกให้อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนต้องบังคับให้อาบน้ำอะเป็นคนที่กลัวน้ำเนี่ยบางทีเวลาสลับมาก็จะกลัวน้ำใช่ปะ แล้วก็ต้องแบบว่าบังคับให้อาบน้ำเพราะว่ามันโสโครกอะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าเอาอัดวิดีโอไงก็เหมือนกับว่าเนี่ยเขาก็จะเซตมาให้หมดเลย <laughs> คือไม่ต้องคิดอะไรเองเลยอะเดี๋ยวล่ะ ไม่ดีทรมานมีไม่ดีทรมานเนี่ยคือฉันว่าไม่ดี ก็จะทำเหมือนที่ฉันทำเนี่ยทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ คิดในสิ่งที่คือคิดไม่ได้อะต้องแบบถ้าเขาสั่งคือต้องทำไปเลยไม่มีคำว่าพลาด คือถ้าพลาดเขาคงไม่ให้อ่านใจได้อะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะผิดพลาดได้แต่ฉันว่ายากเหมือนเขาจะสอนให้เราเป็นด็อกเตอร์เลยเว้ยเขาจะบอกเราว่าอย่างนี้อย่างนี้พี่คนนี้เรียนอะไรมาอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ซึ่งยากมาก